สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราไปตกปลาที่เกาะตะเภาใหญ่นะครับผมตอนนี้รินกินเที่ยวบ้านๆครับไปตีสี่ครับตอนนี้ครับออก ออกจากบ้านนะครับ มาที่ท่าเรือนะครับ นี่ครับ ลองนะครับ
ไม่ไม่เก๊ที่ตรงกลางเอาไว้ที่
โอ้โห นะ
เนี่ยผมแบบนี้ไว้นะ ไอ้เทียบวันนี้ก่อนเทียบวันอันนี้ เดี๋ยวมึงอ้อมวะ
อ่าติดแล้วนะครับผม นะครับผมติดแล้วนะนี่เราเดินทางไป อ่าเกาะตะเภาใหญ่นะครับไปตกปลานะครับผมวันนี้นะครับ มองไม่เห็นนะตรงตรงโน้นที่นู้น
ไม่มามามัน
ดูดิดูวันนี้ก่อน ดูนะครับมีสะพานหินนะครับวันนี้นะครับเราไป ตกปลานะครับ ครับวันนี้มืดหน่อยนะครับผม ตีสี่นะครับออกจาก ท่าเรือนะครับเพราะว่า
ไม่มันเร่งมันถ้าโลไม่ได้ทางนี้เลยเหรอ
สี่โมง ตีสี่มัน นี่เดี๋ยวถ้าเราไปช้าเกินก็เดี๋ยว
ไม่ได้แล้ว
น้ำจะแห้งนะก่อนนะครับเรือออกไม่ได้ครับ
นี่จาน
ก็ ได้ครับวันนี้นะครับ
คนเดินเลยนะนะ
ใช้คนสองนะครับผม
วันนี้ใกล้ถึงนะครับใกล้ถึงตำแหน่งที่เราจะ
ที่กว้างนะครับผมสะพานหินนะครับลานกว้าง
หมายที่จะตกปลานะครับผม
นะครับ ก็ เช้านะครับผมตอนนี้เช้าแล้วนะครับผมมี ป่านะครับ มาแล้วก็มีกูอีทมีเชฟฮีทมีผมนะครับมีสี่คนนะครับวันนี้นะครับ ก็จัดเสื้อทีมนะครับ ก็ตกปลานะครับระวัง ตกปลาก็ แต่วันนี้ก็เป็นวันที่ทำให้รู้สึกว่า ร่างกายอ่อนล้านะครับก็เมาเรือนะครับผม คลื่นเยอะนะครับ เมาเรือ เมาเรือเยอะนะครับ เป็นอ่า ช่างภาพก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ ก็ เราต้อง พักแล้วก็อาจ มีปัญหาเรื่องเรื่องเรือด้วยครับสายไม่ค่อยดีสายสตาร์ทนะครับ ขาดนะครับแล้วก็กลับมาก็ประมาณสักเที่ยงครับ น้ำยังไม่ถึงท่าทีนะครับเราก็ตกปลาอยู่ข้าง ข้างท่าเรือที่เราจอดไว้นะครับ ก็ระวังรอเรือรอน้ำเข้า
หมดเลยไหม
ก็ระวัง
เดี๋ยวว่าตะโกวันดูตุ๊บหมดแล้วแบบ
น้ำเข้าก็ต้องตกปลาไปพลางๆก่อนนะครับนี่นะครับได้ปลามาหนึ่งตัวนะครับไม่ทราบว่าเป็นปลาอะไรบ้างนะครับ
นี่ ปลาบู
น่าจะ
ตอนนี้นะการถ้าว่ามันมันกินเบ็ดนะมันปลามันนั่นอ่ะ
หากินไม่ค่อยได้นะครับผอมแล้วครับปลาตัวนี้ เห็นเหยื่อแล้ว คว้าทันทีเลยนะครับผม ชี้ผิดได้นะครับก็อาจจะปล่อยครับตัวนี้ครับตัวมัน ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับผม นี่ครับระหว่างรอเรือนะครับก็ตกไปเรื่อยๆนะครับผม รอน้ำเข้าท่านะครับเพื่อจะ เอาเรือไปไว้นะครับ นะครับ พอตอนนี้ เรือก็เข้าไม่ได้นะครับเพราะว่ามันยังไม่ถึงดีครับน้ำยังไม่ถึงทีที่เราเอาเรือไปเก็บไว้นะครับ ก็ระหว่างรอเรือก็ตกปลาไปเรื่อยๆนะครับชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ ระหว่างนั้นก็ทานข้าวเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ก็ไม่ได้ ถ่ายอะไรเยอะนะครับเพราะว่าเมาเรือนะครับ คลื่นใหญ่ด้วยนะครับวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับให้รินกินเที่ยวบ้านๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม เพราะว่าถ้าเป็นประโยชน์กับท่านนะครับในการตกปลานะครับ คลิปตกปลาวันนี้ครับ ก็ทำให้ถ้าเป็นถ้าทุกท่านมีความสุขในการรับชมนะครับผม ครับก็ตกปลาไม่เยอะนะครับไม่ได้ไม่เยอะนะครับวันนี้นี่นะครับมีปลาเก๋านะครับ แล้วก็มาขี้ขม ปลากล้วยญี่ปุ่นนะครับมีหลายๆตัวนะครับ สัก สามสี่ โลได้ครับวันนี้ตกมันได้ไม่นานนะครับผม มีปัญหาอุบิเหตุทั้งเมาเรือทั้งเครื่อง สายขาดสายสตาร์ทขาดนะครับครับขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับครับผมสวัสดีครับ